บทที่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ในช่วงดึกเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งแล่นออกจากอ่าวป๋อไห่ และโดยสารถังซื่อไห่ไปยังตาฮิติในแปซิฟิกใต้ ถังซื่อไห่ยืนอยู่ท้ายเรือมองดูท่าเรือจินเฉิงที่ห่างออกไปเรื่อยๆในตอนกลางคืนในใจก็เกิดความรู้สึกที่หลากหลาย แม้ว่าเขาจะเป็นคนสนิทของเย่ฉางอิงพ่อของเย่เฉิน เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วหลังจากมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา เย่ฉางอิงก็มอบหมายงานให้เขาสองอย่าง หนึ่งคือการปกป้องความปลอดภัยของเย่เฉิน และอีกอย่างคือเชื่อฟังแผนการรักษาความปลอดภัยในทุกสิ่ง และคำแนะนำจากอันเฉิงฉี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าถังซื่อไห่จะทำงานเป็นพ่อบ้านในตระกูลเย่ แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกอย่างเป็นไปตามคำแนะนำของอันเฉิงฉี เป็นเวลานานกว่าสิบปีแล้วแม้แต่เย่จงฉวนก็ไม่รู้ว่าเย่เฉินหลานชายของเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว เนื่องจากก่อนเกิดอุบัติเหตุของเย่ฉางอิงเขาไม่ได้นัดหมายว่าถังซื่อไห่จะแจ้งข่าวของเย่เฉินให้ทราบเมื่อใด และอันเฉิงฉีก็ควบคุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง เมื่ออันเฉิงฉีรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วจึงขอให้ถังซื่อไห่สารภาพสถานการณ์ของเย่เฉินกับเย่จงฉวน และเย่จงฉวนรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับลูกชายและลูกสะใภ้ของเขา นอกจากนี้ด้วยโชคชะตาหลานชายของเขาต้องตกระกำลำบากเพื่อชดเชยเย่เฉินเขาซื้อตี้เหากรุ๊ปและบัตรแบล็กโกมูลค่าสิบพันล้านให้ และฝากถังซื่อไห่นำไปมอบให้เย่เฉิน จากนั้นเรื่องราวทุกสิ่งก็เกิดขึ้นต่อมา แม้ว่าถังซื่อไห่จะไม่เต็มใจที่จะออกจากเยนชิงอย่างกระทันหันเช่นนี้ แต่เขาก็รู้ดีว่าการจากไปชั่วคราวเป็นวิธีที่ดีที่สุดในขณะนี้ สิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกละอายใจคือการจากไปโดยไม่บอกลาเย่เฉิน ในขณะนี้เย่เฉินนอนอยู่คนเดียวในห้องรับแขกของคฤหาสน์โบราณหลังเดิมของตระกูลเย่ พลิกตัวไปมา การจากไปของถังซื่อไห่โดยไม่บอกลาทำให้เขาอยากเข้าใจอะไรบางอย่าง ถังซื่อไห่ไม่ได้ทำงานให้กับเย่จงฉวน ปู่ของเขาและถังซื่อไห่ก็ไม่ได้ทำงานให้กับเย่ฉางอิงพ่อของเขา ถ้าถังซื่อไห่ทำงานให้กับพ่อของตัวเอง วันนี้เขาจะไม่ออกไปไหน ในทางตรงกันข้ามเขาจะช่วยตัวเองให้รู้ว่าโจเหลียงอวินคนนี้คือใครและอยู่ที่ไหน ท้ายที่สุดโจเหลียงอวินน่าจะเป็นเพื่อนพ่อของเขา และถังซื่อไห่ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเก่าพ่อของเขา ทั้งสองไม่จำเป็นต้องปิดบังสิ่งต่างๆจากกันไม่ใช่เหรอ ข้อสรุปเดียวคือถังซื่อไห่ทำงานให้กับบุคคลที่สามที่ตนไม่รู้จักจริงๆ บุคคลนั้นไม่ต้องการให้เขารู้ว่าตนมีอยู่จริงผ่านทางถังซื่อไห่ ดังนั้นเขาจึงทำให้ถังซื่อไห่หายไปอย่างกระทันหัน ทำให้เขาไม่มีที่จะตรวจสอบหรือถามคำถาม สิ่งที่ทำให้เย่เฉินงงงวยคือบุคคลที่สามนี้คือใคร โชคดีที่มีสัญญาณต่างๆที่บ่งบอกว่าบุคคลที่สามนี้ไม่ใช่ศัตรูอย่างแน่นอน ซึ่งทำให้เย่เฉินรู้สึกโล่งใจบ้างแม้จะสงสัยก็ตาม ในเช้าวันรุ่งขึ้น เย่เฉินออกจากห้องพักพร้อมอัลบั้มรูปและมาที่ห้องโถงใหญ่ เย่จงฉวนรออยู่ที่นี่แล้วเมื่อเขาเห็นเย่เฉินออกมาเขาพูดว่า เฉินเอ๋อคุณหลินขอให้ฉันบอกนายว่าเธอออกไปจ่ายตลาดแล้วจะกลับมาเร็วๆนี้ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ เธอไปคนเดียวเหรอครับ เย่จงฉวนพยักหน้าและพูดว่า ฉันไม่สามารถติดต่อซื่อไห่ได้และที่นี่ก็ไม่มีคนรับใช้เหลืออยู่เลย เดิมทีฉันบอกว่าจะไปแต่เธอออกไปก่อนฉัน เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยในใจของเขายังคงกังวลอยู่ ท้ายที่สุดแล้วอูเฟยเยี่ยนต้องการจับหลินหว่านเอ๋อมาโดยตลอดและหลินหว่านเอ๋อก็ไม่มีบอดี้การ์ดอยู่รอบตัวเธอ การออกไปข้างนอกคนเดียวมักจะทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ ขณะที่เขากำลังคิดเรื่องนี้หลินหว่านเอ๋อก็เปิดประตูแล้วเดินถือถุงอาหารเช้าหลายใบอยู่ในมือเข้ามา เมื่อเธอเห็นเย่เฉินเธอก็ยิ้มและพูดว่าคุณชายตื่นแล้วเหรอคะ พอดีฉันไปจ่ายตลาดมาตลาดเช้าที่เยนชิงนี่กับข้าวเช้ามีขายเยอะมาก ก็เลยซื้อมาเยอะแยะเป็นพิเศษ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็รีบพูดกับเย่จงฉวน คุณปู่เย่มาทานด้วยกันสิคะ เย่จงฉวนพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณมากลำบากคุณหลินแล้วล่ะนะ บทที่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ถามเย่เฉินด้วยเสียงต่ำ เฉินเอ๋อทำไมคุณหลินคนนี้ถึงเรียกนายว่าคุณชาย เย่เฉินคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม สาวน้อยคนนี้ชอบวัฒนธรรมโบราณตอนนี้ไม่ต้องกังวลต่อไปหากเธอแทนตัวเองว่าบ่าวคุณปู่ก็อย่าประหลาดใจนะครับ เย่จงฉวนส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันมันแก่แล้วและไม่เข้าใจว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้ชอบอะไร หลังจากนั้นเขาก็ลดเสียงลงและพูดกับเย่เฉินว่า แต่คุณหลินคนนี้เก่งมากจริงๆ เธอมีบุคลิกนิสัยความคิดอ่านเหมือนผู้ใหญ่ เพียงแต่เธออายุน้อยกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง ไม่อย่างนั้นเธอจะเหมาะกับนายจริงๆ ใช่เธอยังเด็กจริงๆ เย่เฉินเห็นด้วยพร้อมรอยยิ้มพลางคิดกับตัวเอง ถ้าท่านผู้เฒ่ารู้ว่าหลินหว่านเอ๋ออายุมากกว่าสามร้อยปีผมเกรงว่าปู่จะเป็นลมล้มฟุบเพราะความกลัวเป็นแน่ จากนั้นเขาและเย่จงฉวนก็มาที่ห้องอาหารด้วยกัน หลินหว่านเอ๋อกำลังหยิบอาหารเช้าที่เธอซื้อมาทีละชิ้น ในขณะที่เย่เฉินยื่นอัลบั้มรูปในมือของเขาให้เย่จงฉวนและถามเขาว่า คุณปู่คุณเคยมีความทรงจำกับอัลบั้มรูปนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ อัลบั้มรูปหรือ เย่จงฉวนขมวดคิ้ว ที่ไหน อัลบั้มรูปที่นายว่าเอามาจากไหน เย่เฉินพูดว่า มันอยู่ในชั้นหนังสือห้องทำงานของพ่อแม่ผม ไม่น่าจะมีเลยนะ เย่จงฉวนพึมพำ ฉันจัดระเบียบแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ห้องนั้นของพ่อแม่นายฉันรู้ว่ามีหนังสือกี่เล่มแต่ฉันไม่เคยเห็นอัลบั้มรูปในนั้นเลยนะ เย่เฉินชี้ไปที่อัลบั้มรูปแล้วถามเขาว่า คุณปู่จำมันไม่ได้เลยหรือนี่ไงอัลบั้มรูปนี้ เย่จงฉวนมองดูอัลบั้มภาพที่เย่เฉินมอบให้ ส่ายหัวแล้วพูดว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นมัน และฉันมั่นใจได้ว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในห้องนั้นอย่างแน่นอน ในเวลานี้เย่เฉินรู้สึกสับสนในใจ ยี่สิบ ปีหลังจากที่พ่อแม่ของเขาจากไป ชายชรายังคงรักษาคฤหาสน์หลังเดิมให้อยู่ในสภาพปัจจุบันอยู่เสมอ และเขาน่าจะรู้ทุกอย่างในคฤหาสน์โบราณหลังนี้ ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นอัลบั้มรูปนี้ ก็หมายความว่าอัลบั้มรูปนี้ถูกนำมาไว้ในภายหลัง เมื่อนึกถึงถังซื่อไห่เย่เฉินก็คาดเดาว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่ถังซื่อไห่นำมาไว้เมื่อวานนี้ ดูเหมือนว่าถังซื่อไห่จะรู้ว่าตัวเองกำลังมองหาอะไร ดังนั้นเขาจึงฝากเบาะแสไว้ที่นี่ล่วงหน้าเพื่อที่ตัวเองจะได้ค้นพบมัน สิ่งนี้ยังทำให้เย่เฉินมั่นใจมากขึ้นในการคาดเดาของเขาเมื่อคืนนี้ว่าจะต้องมีคนอื่นที่ถังซื่อไห่ทำงานให้จริงๆ เขายังรู้สึกด้วยซ้ำว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้อาจเป็นคนเดียวกันกับคนที่อยู่เบื้องหลังแม่ชีสองคนที่วัดชิงเจ้าเมื่อวานนี้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เย่เฉินก็เต็มไปด้วยความคาดหวังในการไขปริศนาข้อนี้ ทันทีหลังจากนั้นเขาก็มองไปที่เย่จงฉวนตรงหน้าแล้วพูดว่า คุณปู่เปิดมันแล้วดูว่ารูปถ่ายข้างในดูคุ้นเคยไหม เย่จงฉวนพยักหน้าเล็กน้อยเปิดอัลบั้มด้วยความสับสนและหลังจากมองดูมันอย่างละเอียดแล้ว ก็พูดกับเย่เฉิน ฉันไม่เคยเห็นรูปเหล่านี้มาก่อน เย่เฉินชี้ไปที่รูปถ่ายของโจเหลียงอวินและพ่อของเขาแล้วถามว่า คุณปู่คุณจำคนคนนี้ที่อยู่ข้างๆพ่อของผมได้ไหม เย่จงฉวนจ้องไปที่โจเหลียงอวิน ผ่านไปนานเขาก็ส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันรู้สึกว่าไม่เคยเห็นหน้าคนคนนี้ และฉันไม่เคยได้ยินฉางอิงพูดถึงเรื่องนี้เลย ฉันคิดว่าภาพนี้ควรถ่ายในสหรัฐอเมริกา อาจเป็นเพื่อนของเขาที่อเมริกาก็ได้ เมื่อเย่เฉินเห็นว่าชายชราจำไม่ได้จริงๆ จากนั้นก็พยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่า มันควรจะเป็นเช่นนั้น จู่ๆเย่จงฉวนก็นึกบางสิ่งได้ในเวลานี้และเตือนเย่เฉิน ยังไงก็ตามเฉินเอ๋อฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้นายพาเฉินเจ้าจงกลับมาจากสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เหรอ เขากับพ่อของนายมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก่อนที่พ่อนายจะจากไป และเฉินเจ้าจงก็อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลานานแล้ว ฉันคิดว่านายลองถามเขาได้นะ จู่ๆดวงตาของเย่เฉินก็สว่างวาบขึ้น ก่อนหน้านี้เขาขอให้เฉินเจ้าจงใช้เวลาอยู่กับครอบครัวตัวเองในเกาะฮ่องกงให้มากขึ้นและรอโทรศัพท์จากเขา แต่เพื่อที่จะปล่อยให้เฉินเจ้าจงใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขามากขึ้น แต่ทว่าเย่เฉินยังไม่เคยขอให้อีกฝ่ายมาที่จินหลิงสักที ในช่วงเวลาวิกฤตเยี่ยงนี้ตัวเองกลับไม่ได้คิดถึงอีกฝ่ายด้วยซ้ำ เย่เฉินจึงพูดทันที คุณปู่คุณพูดถูกผมจะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้อาจงแล้วถามว่าเขาจำบุคคลนี้ได้ไหม